ของมันต้องมีค่ะเพื่อนๆ ยิ่งถ้าบ้านเพื่อนๆแบบอยู่คอนโดหรือว่าอยู่หออย่างเงี้ยจำเป็นต้องใช้มากๆเลย เพราะว่ามันกรองในเหยือกได้เลยอะ่ะ คืออันนี้เดี๋ยวต้องทำให้ดูนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวแกะกล่องก่อน เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้ว่าใช้ยังไง เพราะว่าสะดวกมาก กรองคลอรีนได้สะอาดถึง 99% เลยนะคะ พวกตะกั่ว พวกทราย พวก สนิมหรือว่าอะไรเนี่ย กรองได้สะอาดมากๆเลย แล้วก็เขามีระบบเป็นดิจิตอลบอกหมดอายุด้วยนะ ว่า เครื่องกรองน้ำเขามีอายุ หมดอายุไส้กรองอะไรเงี้ย จะได้รู้ว่ากรองนานแค่ไหน แล้วก็มันเป็นเหยือกอะเพื่อนๆ พกพาได้เลยอะจะเอาไปกินที่ไหนก็ได้ ตัวไส้กรองก็จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้คือไส้กรอง เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดไส้กรองก่อน ถึงจะกรองน้ำได้ อันนี้แบบว่า